คือ นี่เล่นในบ้านนะครับ พวกพรี ไม่ขาดนิดก็เกินหน่อยไม่ขาดน้อยก็ขาดเยอะ เป็นอะไรกันครับวันนี้เนี่ย รีบรนร้อนรุ่มโอ้โห มัน คือ มันตังหงิดตังหงิดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับคือ ครองบอลได้ครองบอลดีนะครับ หงแดงลิเวอร์พูล แต่ว่า จังหวะจบสกอร์นะครับ ไม่เฉียบคมนะ ไม่ก็เบาไปให้ประตูเซฟได้นะครับซาร่ามุดเข้ามาปาด หลุดก็เกิน บอลไม่เกินก็ขาด จะผ่านให้ดีอาร์ส บอลก็แรงไป แม็กลิสเตอร์ไซด์ก้อยให้โชต้ายิง ก็ติดประตู ซาร่า มุดลงมาได้ ก็ยิง ยิงแล้วก็ติดประตูอีก โอ้ย คือมันเป็นอะไรกันนักหนา นะครับวันนี้รู้สึกมันผิดพลาดหมดเลยครับ ลิเวอร์พูลของเรา จะบอกว่าเหนื่อยจากเกมกลางสัปดาห์นะไปรับใช้ทีมชาติก็อาจจะว่าได้นะครับแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยก็ยังนะครับ ประคองเกม นะฮะเล่นกันได้ดีอยู่ control เกมอยู่แม็กอลิสเตอร์กาเฟนแบกนะครับวันนี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับใช้กองหน้าเนี่ยบี้ติดเลยนะครับ เขาเรียกว่าปิดตั้งแต่แดนหน้าเลยไม่ใช่ปิดใครนะปิดกาเฟนแบกนะครับไม่ให้กาเฟนแบก flick บอลได้เลยนะครับไม่มีฮิชแล้วก็ใช้การ pressing ของลิเวอร์พูลเนี่ยมาฆ่าลิเวอร์พูลเองคือปิดช่องในการลำเลียงบอลนะครับ ปิดช่องที่จะถ่ายบอลจากเซนเตอร์ไปสู่กองกลางแม็กอลิสเตอร์และกราเฟนแบกแต่ก็ยังพยายามแกะ press กันมาได้นะครับแต่จังหวะเข้าทำเนี่ยนะครับ ดีอาร์ตซาร่าโจต้าเนี่ย บอลไม่รู้เป็นไรวันนี้ฮะไม่ขาดไป นิดนึงก็เกินไปหน่อยหนึ่ง อยู่อย่างนั้นนะครับ และพอยิ่งร้อนยิ่งรนนะครับจะรีบทำเกมบุกก็ยิ่ง ไปกันใหญ่เลยเกิดข้อผิดพลาดในการ เอาบอลนะครับการจ่ายบอลเนี่ยจ่ายบอลพลาดมากวันนี้ซาร่านะครับ จ่ายบอลเข้ากลางจ่ายบอล ตัดก็มาจ่ายกลางให้เพื่อนวิ่งมายิงจาก นอกกรอบเขตโทษ ก็ไม่ได้ บอลขาดโดนกองหลังคู่ต่อสู้สกัดหมดเลยนะครับ เกม โอเคบุกและยิงไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ control บอลอยู่แต่พอครึ่งหลังเนี่ย ลิเวอร์พูลก็ control ทำเกมบุกแต่จังหวะจบสกอร์มัน ไม่ได้อะครับ control เกมได้แต่บุกไม่ได้แต่ยิงไม่ได้ จนมาอาร์เนอร์เปลี่ยนตัวครับยกแผงโอ้โหอันนี้ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ เปลี่ยนดิอาซเปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์ เปลี่ยนโกนาเต้ออก เข้าใจครับว่าตอนนั้นน่ะอยากจะทำเกมบุกนะครับแต่ผมว่ามันเกิดการเสียสมดุลขึ้นมานะครับ ในทีมเอาอาโนเนี่ยไปเล่นกองกลางมันไม่ได้นะครับก็เห็นอยู่ว่าตอนเล่นให้ทีมชาติอังกฤษอะเล่นไม่ได้ นะครับและเกมอะมันต้องการประตูมันต้องการครองเกมต่อเนื่องนะครับแต่ อาร์เนอร์เปลี่ยนอันนี้งงมากเลยนะครับซิมิการ์ดลงมาโรเบอร์สันออกอีก โอ้โหไปกันใหญ่เลยครับท่านเนี้ยบอลนะครับมัน คือกองกลางเนี่ยมันยัง control ได้ถ้าเป็นกราเฟนแบกเป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับ แต่พอปุ๊บเปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์ออกเคอร์ติสโจน เอาอาร์โนลงไปเอา แบ็คขวาคอนเนอร์แบดลี่ลงมา แทนนะครับ กลายเป็นยืนเกม3คนเป็นฟานไดเป็นตัวสูงที่สุด นะครับเป็นเซนเตอร์คนเดียวแล้วคุณไม่รู้เหรอครับว่าเขามีจุดเด่นตรงลูกโด่งนะครับ Nottingham Forest อ่ะ เขาโยนให้ไอ้คริสวูดคนเดียวเลยแล้วไอ้ตัว คนอื่นที่เขาเปลี่ยนขึ้นมา ตัวสำรองอ่ะมันแย่งมงได้หมดเลยนะครับยิ่ง control เกมไม่ได้ใหญ่ขนาดเรามีฟานไดกับโกนาเต้คอยแย่งมงลูกที่เขาสาดมามันยังยากเลยเห็นอยู่นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างชำนาญเรื่องลูกโหม่งนะครับคริสวูด มันทำให้บอลไม่นิ่งเลยครับฟานไดต้องแย่งโหม่งคนเดียวนะครับแล้วหลังๆเก็บบอลไม่ได้เลยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะกองกลางมันไม่ใช่ธรรมชาติ กราเฟนแบกตอนเนี้ย มาเป็นตัวรับตัวเดียวอาโนนะครับวิ่งไม่ถูกเลย นะครับ ยืนตำแหน่งไม่ถูกเลยนะครับเพราะเขาไม่ถนัดในการเล่นเป็นกองกลาง รับบอลไม่ได้พลิกบอลไม่ได้ อาร์โนลด์มีประโยชน์ที่สุดอยู่ทางขวาและมีพื้นที่ให้เขามองเห็นเพื่อนและสาดบอลไปนะครับแต่อาร์เนอร์สล็อตให้คอนเนอร์แบดลี่มันยืนเป็นระนาบ3ตัวหลังนะครับและให้อาร์โนลด์มาเอาบอลเล่นกับกราเฟนแบกทำไม่ได้ครับ ก็เห็นอยู่ว่าเขา pressing หนักแล้วก็ยืนสูงกันนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแย่งบอลโหม่งก็ไม่ได้ เสร็จเลยดีครับทีนี้ทรงไม่เป็นทรงแล้วครับตอนที่ต้องการประตูในประมาณ20นาทีสุดท้ายหรือ15นาทีสุดท้ายทรงบอลมันหายไปนะครับความนิ่ง แบบที่อันนี้ผมไม่ได้ คือไม่ได้บอกว่า จะบอกว่า คือจะพูดเปรียบเทียบก็ถูกนะครับแต่ไม่ใช่ว่า เอายกเจอร์เก้นคล็อปมานะตอนเจอร์เก้นคล็อปอะแม้เราจะโดนนำนะครับแต่เจอร์เก้นคล็อปจะไว้ใจให้ผู้เล่นชุดนั้นอะแกจะเปลี่ยนไม่เยอะขนาดนี้นะครับเพื่อให้บอลมันยังนิ่ง control อะแต่ตัวอาจจะเสริมตัวรุกความไวความคล่องเข้าไปเพื่อจะเอาประตูให้ได้ ทีนี้มันมั่วไปหมดเลยครับกักโปลงมานูนเยสลงมา มัน sync กันไม่ติดแล้วนะครับโรเบอร์สันตอนที่ยังอยู่นะ ไม่รู้ว่าน่าจะโดนสั่งมาให้บุกขึ้นไปเลย นะครับพอจ่ายบอลให้เซนเตอร์ปุ๊บแกเติมกลางวิ่งตัดเลย คือ มันดูรีบ ร้อนรนไปหมดเลยนะครับก็ นี่แหละครับพรีเมียร์ลีกนะครับต้องดูกันนานๆอาร์เนอร์นะครับทำ3เกมแรกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแต่พอเกมเนี้ยเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันคือ บุกแล้วยิงไม่ได้พอบุกยิงไม่ได้ดันมาเสียประตูอีกเนี่ย นะครับพอบุกยิงไม่ได้มาเสียประตูปุ๊บโอ้โหเข้าทางฟอเรสเลยนี่แหละครับอาร์เนอร์ผมว่าแกร้อนรนไปหน่อยนะครับในการแก้เกมนะครับคือ เปลี่ยนหมดเลยอ่ะพลิกหมดเลยอ่ะเอาผู้เล่นชุด 4-5 คนไปเปลี่ยนเกมซึ่ง มันทำให้สมดุลเสียหมดเลยครับกองกลางกลายเป็นว่าบอลต้องมาเก็บแล้วก็สาดขึ้นไปพยายามแย่งบอลจากที่เขาสาดมาแย่งฟันได้แย่งมงต้องมาตามเก็บแล้วก็สาดขึ้นไปซึ่งกองกลางตอนนั้นนะไม่มีตัวบทบี้แล้วแม็กอลิสเตอร์ไม่อยู่ นะครับกราเฟนแบก คนเดียวไม่อยู่นะครับเทนอาร์โนลยืนไม่ถูกตำแหน่งแน่นอนนะครับเป็นกองกลางอะ จังหวะที่จะเคลื่อนที่หาช่องว่างระหว่างเพื่อนนะแกจะช้าไปหนึ่งตำแหน่งเพราะแกไม่ใช่กองกลางอาชีพแกต้องรอเพื่อนจะเซตบอลมันก็เสียไปหนึ่งจังหวะแล้วกว่าจะวิ่งเข้าช่องเขาก็มาปิดหมด นะครับ กลายเป็นว่าเกมเนี้ยมันก็ เราได้เห็นอะไรอีกอย่างก็คืออาร์เนอร์ผมว่าแก้เกมพลาดนะครับ โอเคแกคงอยากจะหวังว่าเพิ่มตัวเกมรุกเพิ่มตัวสดเข้าไปเพื่อบทบี้แต่ว่ามันไม่เป็นทรงไงครับ จริงๆอ่ะถ้าอย่างน้อยให้แม็กอลิสเตอร์อยู่กราเฟนแบกอยู่นะครับตอนนั้นน่ะแล้วเอาอาร์โนลด์ขึ้นไปก็โอเคยืนกองหลัง3ก็ได้นะครับอาร์โนลด์ขึ้นไปเติมข้างบนเป็น กองกลางตรงนั้นเป็น3ตัวคอยเซตบอลนะครับแล้วก็ดัน อาจจะให้ แม็กอลิสเตอร์ขึ้นสูงไปเลยอะไรอย่างนั้นน่ะยังดีกว่านะครับแล้วก็อาจจะเติมความสดโชต้าออกนูนเยสลงมาแต่วันนี้คนที่ควรเปลี่ยนคือซาร่ามากกว่านะครับซาร่าเนี่ยเสียบอลเยอะมาก นะครับไม่ผ่านแบ็คที่เขาสกัดเลยไม่ผ่านไม่เป็นไรนะครับจังหวะที่ อย่างน้อยเนี่ยเลยครึ่งตัวแล้วจะจ่ายให้เพื่อนเนี่ยก็จ่ายเสียอีกเสียตลอดบอลเบาตลอดนะครับเข้ากลางมันก็เลยมาทำเกมไม่ได้ นะครับจริงๆอ่ะควรจะเปลี่ยนซาร่าเนี่ย เอานูนเยสลงมา ก็ได้นะครับ โชต้ายังอยู่ หรือจะเปลี่ยน2คนกักโปลงมาซ้ายก็ได้นูนเยสลงมาขวาหรือนูนเยสอยู่กลางก็ได้นะครับแล้วก็เติมทางขวาเนี่ย จะแบดลี่ขึ้นมาก็ขึ้นเป็นเติมสูงเลยก็ได้ นะครับ วันนี้เนี่ยเห็นเลยนะครับว่าอาร์เนอร์ยังไม่รู้จักพรีเมียร์ลีกนะครับพอเจอบอลเขี้ยวบอลอุดบอลเหนียวเนี่ย เวลาทำอะไรไม่ได้เนี่ย มันต้องค่อยๆครับดู นะครับและ อย่างวันเนี้ยอย่างน้อยอ่ะโอเคยิงเขาไม่ได้แต่ไม่แพ้ในบ้านตัวเองมันก็ยังโอเคนะครับหลุดเสมอก็ยังโอเคแต่นี่หลุดแพ้เลย ก็ คิดไว้แล้วครับมันต้องเจออย่างนี้แหละนะฮะ ผู้จัดการทีมใหม่นะครับแล้วก็พอทรงบอลมันเปลี่ยนปุ๊บพอเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมความนิ่งมันไม่เหมือนเดิม มันก็เลยเนี่ยครับออกลูกเป๋เปลี่ยนตัว คือผมไม่อยากใช้คำว่ามั่วซั่วนะคือแกคงมีจุดประสงค์อะนะครับแต่ดูแล้วมันรีบร้อนรนและคิด ตอนนั้นน่ะใจคงคิดได้ไม่ละเอียดแล้ว นะครับก็ แพ้นัดแรกไป ก็ได้เรียนรู้นะครับอาร์เนอร์สล็อต ไม่ง่ายนะครับพรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับ มันไม่ใช่เพื่อปรุงตานะครับ3แมตช์แรกนะคือคนเขายังอ่านเกมแกที่แกมาวางแผนไม่ออกแต่ตอนนี้เขาอ่านออกหนามยอกเอาหนามบ่งเขาดัน pressing สูงเลยนะครับและให้ตามประกบตัว กองกลางของเรานะครับไม่ให้พลิกเกมได้เลยนะครับแต่จริงๆก็ยังแก้ไขยังพอทำอะไรได้นะครับแต่พอโดนยิงนำเนี่ย นักเตะก็หลุดโค้ชก็หลุด <laughs> ผู้ชมอย่างผมนะฮะแฟนก็หลุดนะครับ แบบโหวันนี้บ่นนะ เละเทะเลยครับตอนดูเนี่ยตะโกนตลอดนะครับ เพราะมันจ่ายบอลเสียจ่ายบอลขาดมันรีบมันลนพอจังหวะได้สวนปุ๊บสเปะสปะนะครับยิ่งพอตอนหลังเนี่ย10 นาทีสุดท้ายคือติดโจลงมาโอ้ แย่งบอลได้นะครับมองเนี่ยซิมิการ์ทางซ้ายยังวิ่งโดนเขาประกบอยู่ทางขวาเนี่ยโซบอสไลน์ตรงกลางเพื่อนอยู่2คนไม่จ่ายไปจ่ายให้ ซิมิการ์วิ่งแข่งกับ คู่ต่อสู้ที่วิ่งเบียดมามันจะไปทันอะไรนะครับ ก็เลย เนี่ยนะครับคือมันจะต้องจูนกันอีกเยอะครับในสถานการณ์ที่ไม่เป็นอย่างใจเนี่ย ทำยังไงถึงจะแก้ไขกลับมาได้นะครับก็ บ่นกันแค่นี้แล้วกันนะครับก็ต้องเชียร์กันต่อไปแล้วกันนะครับ โอ้เมื่อกี้เชียร์แบบเสียงดังมากเลยครับอยู่ในบ้านเนี่ย ไม่จ่ายอย่างนี้โดยเฉพาะซาร่าโซบอสไลคนนะครับวันนี้รู้สึกน่าจะหมดแรงอ่ะ จ่ายบอลขาดตลอดนะครับโดนเขาตัดได้ตลอดนะครับก็ มันเป็นได้ครับเนาะฟอร์มการเล่นของนักเตะนะครับเป็นคนนะมันมีเกิดความผิดพลาดขึ้นได้แล้วก็ อย่างแน่นอนความเหนื่อยล้าจากการเล่นทีมชาติมีผลแน่นอนนะครับ พอหลังๆเนี่ย มัน จะเห็นเลยอ่ะพอหลังๆอาร์เนอร์ให้บุกนะครับมันกลายเป็นว่าไปเทกันอยู่ข้างหน้าหมดขาดตรงกลางนะครับมีแต่กองหลังไปกองหน้าเลยพอบอลมัน ไม่ได้อย่างใจโดนเขาสกัดได้บอลมาตกกลางก็เสร็จเขาเก็บกินหมดเลยนะครับ ตอนเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันยังมีรูปมีทรงทุกคนรู้ตำแหน่งอะว่าบุกก็บุกจริงแต่มันจะต้องครองบอล control บอลให้ได้อาร์เนอร์อาจจะลืมสโลแกนของแกเองที่คิดมาหน่อยนะว่าต้อง control บอลก่อนนะครับจริงๆนะ control บอลไปนวดไป นะครับนวดไป ยิงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องครองบอลไว้นะครับแล้วก็ทำเกมบุกพอหลังๆทำช่องไม่ได้ก็โยนเข้าไปดีครับสาดเข้าไปนะครับนูนเยสลงมาเอากองหน้าตรงสูงหรือจะเอาโกนาเต้ไปยืนหน้าเลยก็ได้นะ ก็ต้อง ลองพลิกแพลงอย่างนั้นนะครับอันนี้เราเป็นคนดูเนาะเราก็พูดได้แต่ตอนนั้นนะ ยิ่งคนอยู่หน้างานนะมันก็คงจะอื้ออึงไปหมดนะครับ เจอสถานการณ์อย่างนี้เข้าไปก็เป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับอาร์เนอร์สล็อตก็ เชียร์กันต่อไป บ่นกันตามเนื้อผ้าตามงานแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ขอสวดหน่อยแล้วกันเล่นกันผิดฟอร์มมากนะครับ จากครึ่งแรกมันโอเคอ่ะ control บอลอยู่เพียงแต่มันยิงไม่ได้มันก็ต้องอดทนเนาะ รอเขาพลาดหรือจังหวะให้มันเหมาะเหม็งจริงๆแต่นี่รีบร้อนรน โลกว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้แหละเป็นแฟนหงแดงก็ ทำใจนะครับโดนแน่ๆพรุ่งนี้นะครับ โดนล้อแน่ๆ ไปก่อนครับผมนอนซับน้ำตากันแล้วกันนะครับคืนนี้ เสาร์ไม่สุขซะแล้ววันนี้